ไม่ต้องเปิดเสียงให้มาก แค่เงียบอัดแบบเงียบๆ
ปรับโหอร่อยเกินเลย มาดิ พร้อม น่ะมันจะเหลี่ยมกูอย่างเดียวเลย น่ะ
First blood.
กูว่าละ เหลี่ยม กูบอกมึงแล้วอย่าเอาโฮเมอร์มา AC ก็ไม่ปรับโอ้ มาดิ ออกมาดิ อย่าหลบดิ บวกกับมันเลยแล้วกัน โอ้ย2 เม็ดขอโทษทีนะ ขังแม่งเลย
First blood.
อัดตัว บอกกติกาเมื่อกี้มึงบอกอัดหัว โอ้ไม่ โอ้ยจะพูดทำไมล่ะ ก็ไม่จะพูดทำไมอ่ะ
First blood.
เจ็บนั่นน่ะ เจ็บนั่นน่ะ เฮ้ย มันจะใช้โฮเมอร์เพื่ออะไร
First blood.
คงมาเพิ่งพอมีอย่างซ้ำไว้ฟ้าไว้คงมาเพิ่งพอไว้ฟ้าไว้ฟ้าไว้นี่ improbable
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย คนดูติดหัวได้ไงช็อตเมื่อกี้อะ มุกหรือเปล่าวะลองให้มันวิ่งเข้ามาใกล้ๆดิ โหแม่งไม่โดนหัวเลย เฮ้ย อย่าจ่อยวอดิ เฮ้ย
First blood.
First blood.
ว่าจานดีเสิร์ชกันก็ได้มาดิ
First blood.
อัดตัวอีกแล้ว มึงอัดตัวอีกแล้ว กูอัดหัวมึงทุกตามึงอัดตัวกูอีกแล้ว แล้วมันแหลกด้วยไงประเด็นน่ะ
First blood. First blood. First blood.
แม่ง ซ้ำศพกูด้วย เล่น Desert ระยะจู่ไม่ได้คนดู เมื่อกี้ยังเล่นได้อยู่เลย มันลากยาก แต่บางคนก็ฟุก ต้องไปอยู่ระยะไกลๆอ่ะมันถึงจะลากได้ระยะเนี้ย มันวิ่งตามผม มันก็แหลกด้วยประเด็น มันดักผมแน่เลย ระยะนี้แหละ มันเข้าใกล้ผม